สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นการแนะนำการใช้งาน Factorium CMMS โดยการใช้งานหลักๆ เราจะแบ่งเป็น 4 ส่วนดังนี้ครับ ต่อจากนี้เชิญรับชมกันได้เลยครับ ส่วนที่ 1 ระบบงานซ่อมบำรุง PM ให้ทำการเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของ Factorium เริ่มแรกฟังก์ชันระบบงาน PM เราสามารถทำได้ง่ายๆ โดยการเซตแผน PM ผ่านเว็บไซต์ โดยนำข้อมูลแผน PM ที่มีกันอยู่แล้ว สามารถ Copy นำข้อมูลมาใส่ได้เลย ต่อไปจ่ายงาน PM ผ่านแอปพลิเคชัน หรือกดจ่ายงานอัตโนมัติก็ได้ ระบบจะทำการแจ้งเตือนอัตโนมัติว่ามีงาน PM ที่ต้องทำ จากนั้นกดรับงานและปิดงานผ่านมือถือ ต่อไปประเมินงาน PM เพื่อเก็บไว้เป็นข้อมูล เพื่อยืนยันว่าทำงานเสร็จแล้ว และสามารถเก็บข้อมูลไว้เป็น KPI ได้อีกด้วย ส่วนที่ 2 ฟังก์ชันระบบงานซ่อม เมื่อเครื่องจักรเกิดระบบขัดข้อง ให้เริ่มต้นด้วยการสแกน QR Code เพื่อแจ้งอาการเสีย เพื่อให้ระบบส่งแจ้งเตือนไปยังผู้ที่เกี่ยวข้อง หัวหน้างานจ่ายงานไปยังช่างผู้รับผิดชอบ แล้วช่างกดรับงานและปิดงานซ่อมผ่านมือถือได้เลย หลังจากนั้นผู้แจ้งซ่อมหรือหัวหน้างานประเมินงานซ่อมเป็นอันเสร็จสิ้น ส่วนที่ 3 ระบบงานสต็อกอะไหล่ ระบบการจัดการสต็อกอะไหล่สามารถเบิกได้ง่ายเพียงไม่กี่ขั้นตอน 1. กดเปิดอะไหล่สามารถทำได้ 2 แบบด้วยกัน คือ 1. เบิกในฟังก์ชันงานซ่อม 2. เบิกตรงสามารถกดเข้าไปเบิกได้โดยตรง ต่อไปกดค้นหาอะไหล่และเลือกอะไหล่ที่ต้องการจะเบิก ผู้ดูแลในส่วนนี้กดอนุมัติในการเบิกอะไหล่ สามารถนำใบเบิกอะไหล่ที่ได้รับการอนุมัติแล้วไปเบิกได้โดยตรงด้วยมือถือ ส่วนที่ 4 ระบบงานสอบเทียบ สำหรับโรงงานที่มีการทำสอบเทียบเพื่อขอรับมาตรฐานต่างๆ แอปของเราก็มีระบบการจัดการงานสอบเทียบด้วย 1. นำข้อมูลเครื่องจักรที่ต้องการทำการสอบเทียบเข้าระบบเพื่อกำหนดวันสอบเทียบ เมื่อระบบทำการแจ้งเตือนไปยังผู้ที่เกี่ยวข้อง ให้นำเครื่องมือดังกล่าวส่งสอบเทียบ เมื่อเครื่องจักรได้ทำการสอบเทียบเสร็จแล้ว ให้นำข้อมูลดังกล่าวเก็บเข้าระบบ และนี่คือ 4 ส่วนหลักๆ ที่ใช้งานใน Factorium CMMS ครับผม สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อ www.factorium.tech.